สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ กินอ่าส้าเหนือนะคะ เนื้อกวางค่ะ อันนี้เป็นเนื้อกวางนะคะ อันนี้เอาเพื่อนของแฟนนะคะ เขาเอามาให้ค่ะ ที่นี่ช่วงเดือนพฤศจิกาธันวานะคะ เขาให้ล่าเนื้อกวางได้นะคะ วันนี้พี่ก็เลยทำแบบซ่าสะดุ้งนะคะ แล้วก็ใส่พริกลาบไปค่ะ แบบแบบสุกนะคะ แบบมีเดียมค่ะ ไม่ได้สุกเยอะ อืมเนื้อกวางนี่ถ้าสุก ถ้าสุกแล้วมันจะเหนียว แล้วก็กินกับผักป่า นี่ผักแบบนี้นะคะ เนื้อกวางชอบมาก แล้วก็มันเข้ากับเนื้อกวางมากเลยค่ะทุกคนอืม มันใบมันไม่สวยแล้ว พี่พี่เก็บไปได้สองสามวันแล้ว อืม อร่อยมากค่ะ กลิ่นไม่แรงนะคะ กลิ่นมันมีกลิ่นเนื้อวัวอ่อนๆมีข้าวเหนียวด้วย อืม อืมติดมันสองสามวันนี้ไม่ได้ออกนอกบ้านนะคะ เลยไม่ได้ถ่าย ถ่ายคลิปข้างนอกให้เพื่อนๆได้ดู เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ออกแล้วค่ะ กะว่าวันนี้จะออกนะคะ พอดีเมื่อคืน กิน อ่าปูนะ ปูม้าที่นี่ แล้วก็ มันมีเครื่องเทศ ที่เขานึ่งกับปูนะคะ มันแพ้ ที่ไม่เคยแพ้อาหารมาก่อน กินเสร็จ ประมาณทุ่มครึ่ง โอ้สองทุ่มครึ่ง แล้วก็ประมาณเที่ยงคืนนะคะ นอน นอนแล้วก็ฝัน ฝันว่าเกา เกานะคะ เกาจนตื่น ตื่น ตื่นมาแล้วก็หลับต่ออีก หลับอีกก็ ฝันอีกว่า มันคันนะ ก็เกาจนตื่นมา แล้วทีเนี้ยนอนไม่ได้เลย หน้าก็บวม ตัวทั้งตัวเนี่ยบวมไปหมดเลย แล้วก็คันแบบ ขึ้นมาเป็นตุ่มแบบน่ากลัวมากเลย แล้วก็ ปวด ปวดท้อง ปวดเอว ปวดเหมือนคลอดลูกอ่ะ มันบีบอ่ะ แบบ แพ้รุนแรงมากเลย เกิดมาไม่เคยแพ้ อาหารนะคะ แต่ว่ามันเคยแพ้ ผึ้งอะค่ะ ผึ้ง จะว่าผึ้งก็ไม่ใช่ ที่มันเล็กๆ ชอบบินตามไร่ตามสวนช่วงหน้าร้อนอะเยอะๆอะ แล้วเราอยู่เฉยๆแล้วมันต่อยเราอะ แบบนั้นอะ เขาเรียกว่าแมงอะไรไม่รู้ภาษาไทย อันนั้นอะพี่แพ้ แพ้แบบแพ้จนต้นแบบ อ่า หยุดหายใจนะคะ ต้องฉีดยากระตุ้นเลย ถ้าเป็นตัวนั้นนะ แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ย <coughs> กินยาแก้แพ้ไปสองเม็ด แบบ อย่างแรง กินไปสองเม็ด <coughs> แล้วก็ <coughs> แล้วก็หลับไปเลย เกาไปด้วยหลับไปด้วย พอตื่นมาก็ไม่คันแล้ว ถือว่าไม่รุนแรงมาก ที่แพ้นั่นคือแพ้แมงอันนั้นน่ะ แพ้ที่เมืองไทยนะ แต่ที่เนี่ยแมงอันนั้นน่ะมันไม่มี ตั้งแต่อยู่ที่นี่มาปีนึงนะคะ เพิ่งแพ้เมื่อคืนนี่เอง กินอาหารทะเล แต่ปกติพี่ก็เคยกินอยู่นะคะ อาหาร อ่า ปู ปูที่นี่นะคะ เคยกินอยู่ แต่ว่าไม่เคยกินที่ แบบที่เขาต้มมา ไม่รู้เขาใส่อะไรไป แล้ววันนี้ก็เลย ไม่ได้ออกนอกบ้าน ออกไปไม่ไหวเลย มันเพลียไปหมดเลยค่ะ อืม คนแพ้นี่ แพ้นี่ทรมานเนาะ ทรมานมาก แล้วก็ เห็นสภาพตัวเอง <laughs> ตอนที่ เป็นเยอะๆอ่ะ แล้วก็ดูไปทั้งตัวนี่แบบ โอ้โห เหมือนเนื้องอกแบบติ่ง เป็นติ่ง เป็นติ่งขึ้นมาเลย น่ากลัวมาก อืม เมนูนี้เด็กๆที่บ้านไม่กินนะคะ พ่อใหญ่ก็ไม่กิน ไม่กินเผ็ด เมื่อกี้แยกให้แกไปถ้วยหนึ่ง กินเสร็จแล้วไปนอนต่อ ต้องงีบกลางวัน แกทำไปทำงานเพิ่งกลับมา โอเคค่ะทุกคน เจ็ดนาทีแล้วพี่ไปก่อนนะคะ เจอกันวิดีโอหน้าค่ะ กดติดตามให้พี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ